เดือน11วานันหัวลมโอยซวยหนาวซะแล้วสวงผู้สาวผิวไล่ผายใส้สีผิวเกี้ยงได้ยินเสียงหัวลมตอกพกสามสาอยู่วนเอินมาจอกเอินสังสุขกับผู้ม,มุนแต่ฟังน้องนกเจนแว่นออกเหาะหาผู้ผสมพันธุ์ไายบักทึกตกมันไ้ซ่นแต่ต่อเฝ้าคุ้งปลาขาวลงห้มตอด ผู้สาวนอนขี่ขะตื่นปลาดุกปืน้นขอนสิแจงอันหนาเขาใส่คุ้มฟังเสียงฝ่าหองตุบเอินสัง่งระดูฝนผู้หมูคนล,ลงเละาะให้หน้าปลาบอนดึกอ่อนซ่อนจันแจงทอแสงใสสง่าออกพรรษาหอเขาตบลงเลาะแต่โมปลาบัดนีแล้ววัดสิเป็นกำม่าบมมีพระสิมานอนมาอ่อนซอนแต่ทายกไทแต่งัวเขามาเลี้ยง ได้ยินเสียงปองโยนวันเพ่งสิบหาคำพระศิลาไม่ออกขับใตมาสิสังลาก่อนแล้วความสำคัญของวันออกพรรษาคือพระภิกขุสงฆ์ในเหตุพิธีกรรมมาหาโารณาออกพรรษาให้กล่าวตักเตือนส่งกันและกันได้เพื่อจะได้ระมัดระวังบ่อประมาตตั้งอยู่ในขอของพระวินัย และหลังวันออกพรรษาหนึ่งวันเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเปิดโลกเพราะเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตัสหุรรมแล้วทรงเป็นแบบอย่างของความกตัญญูโดยที่พระพุทธองค์ได้ไปโปรดพุทธกิดาจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์และหลังจากนั้นพระพุทธองค์ได้เสด็จไปโปรด พุทธมันดาอยู่สวรรค์สัตดาวดึงเป็นเวลาถึงสามเดือนจนเทพพระบุตรพุทธมันดาในบรรลุเป็นพระโสดาบันถึงเมื่อวันออกพรรษาแห่งหนึ่งคำเดือนสิ็นพระพุทธองค์จึงเสด็จลงมาจากสวรรค์สัตดาวดึงลงสู่เมืองมนุษย์ที่เมืองสังสคตสนครซึ่งในเวลานั้นเองพระพุทธองค์ทรงสแสดง ธานุภะเปิดโลกทั้งสามไห่เทวดามนุษย์สัตว์นรกสัตว์เวลาสานเปตอสุรกายได้เห็นสังกันและกันตลอดทั้งสามโลกและเมื่อสรรพสัตย์ทั้งหลายได้เห็นความอัศจรรย์นั้นต่างก็อตัางความปรารถนาที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตนอกจากนั้นพระพุทธองค์ยังได้แสดงธรรมเหตไมนุษย เทวดาทั้งหลายได้บรรลุธรรมถึง30โบปดังนั้นในวันออกพรรษาของทุกปีเร้าพุทธจึงเยดถือปรากฏการในวันแหมหนึ่งคำเดือนสิอของถุกปีเป็นวันคายวันทีพพุทธเจ้าสเสด็จลงจากสวรรค์มาสู่เมืองมนุษเ์ลึงเื่นกันวาวันเทโวโรหณนะและ วันพระพุทธเจ้าเปิดโลก